หญิงสาวอายุ 36 ปีมีลูกทั้งหมด 120 คนความลับที่ถูกปิดไว้กำลังจะถูกเปิดเผยแสงแดดยามเช้าลอดผ่านม่านหน้าต่างสีซีดของบ้านหลังเล็กๆริมขอบเมืองบ้านที่ดูธรรมดาเกินกว่าจะดึงดูดสายตาใครแต่สำหรับเด็กๆที่อาศัยอยู่ที่นี่มันคือโลกทั้งใบของพวกเขาลลิตาหญิงสาววัย 36 ปียืนอยู่หน้าอ่างล้างจานเธอจัดการกับจานชามที่กองพะเนินอย่างใจเย็นเสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นจากห้องข้างๆความวุ่นวายเป็นเหมือนเสียงเพลงประกอบชีวิตที่เธอคุ้นเคยมานานแต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนนั้นเต็มไปด้วยความลับอันแสน หนักอึ้งแม่ดูสิฉันวาดรูปเสร็จแล้วเด็กหญิงตัวเล็กวิ่งมาหา เธอชื่อมีนาอายุเพียง6 ขวบแต่เรียกลลิตาว่าแม่ด้วยความผูกพันอย่างลึกซึ้งลลิตาย่อตัวลงยิ้มให้เด็กน้อยพลางลูบหัวเบาๆเก่งมากเลยเจ้ามีนาแม่ภูมิใจในตัวลูกนักคำว่าแม่ที่เด็กทุกคนเรียกเธอไม่เคยทำให้เธอรู้สึกเบื่อหน่ายแต่กลับสร้างบาดแผลลึกในใจเพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่ใช่แม่แท้ๆของพวกเขาที่นี่ไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเด็กจำนวนมาก มากจนเกินกว่าที่ใครจะคิดว่าผู้หญิงคนเดียวจะดูแลได้ทั้งหมดแต่ลลิตากลับทำได้อย่างน่าประหลาดเธอจัดตารางเวลาอย่างเคร่งครัดแบ่งหน้าที่ความรัก รับผิดชอบให้เด็กๆช่วยเหลือกันเองทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบแต่เช้าวันนี้ต่างออกไปเมื่อถึงเวลาอาหารเช้าลลิตาสังเกตเห็นว่านาทีเด็กชายวัย10 ขวบไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะเธอคิดว่าเขาอาจจะนอนตื่นสายแต่เมื่อเดินขึ้นไปดูในห้องกลับพบเพียงเตียงที่ปูเรียบร้อยและหน้าต่างที่เปิดแง้มเอาไว้เพียงเล็กน้อยหัวใจของลลิตาเต้นแรงเธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติเธอเรียกชื่อเขาดังลั่นนอทีอยู่ไหนลูก เสียงตอบกลับคือความเงียบที่ก้องกังวานในใจเธอลลิตารวบรวมเด็กๆทุกคนเพื่อตรวจนับจำนวนเด็ก119 คนอยู่ครบยกเว้นทีความเงียบงันปกคลุมบรรยากาศราวกับว่าทุกลมหายใจหยุดนิ่งเธอเริ่มออกตามหาเดินตามถนนเล็กๆใกล้บ้านถามเพื่อนบ้าน ที่ไม่เคยรู้ว่ามีเด็กมากมายขนาดนี้อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวพวกเขาให้คำตอบที่ไม่ช่วยอะไรนักไม่มีใครเห็นนาทีเลยตั้งแต่เมื่อวานความกังวลแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวภาพอดีตแวบเข้ามาในความคิดภาพของสถานที่ที่เธอเคยหนีออกมาเมื่อหลายปีก่อนภาพขาองค์เด็กๆที่ไม่ใช่เพียงแค่เด็กธรรมดา หากนที่ถูกพบโดยคนที่ไม่ควรพบหลักคืนวันนั้นลลิตาไม่สามารถข่มตาหลับได้เธอหยิบกล่องไม้เก่าๆใต้เตียงออกมาเปิดมันด้วยมือที่สั่นเทาข้างในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆและภาพถ่ายเก่าจางๆหนึ่งในนั้นคือภาพเด็กทารกที่เธออุ้มไว้ในอ้อมแขนเด็กคนนั้นคือนาทีเธอรู้ดีว่าการหายตัวไปของนาทีไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจจะเป็นสัญญาณแรกของบางสิ่งที่เธอกลัวมาตลอด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกปลายสายเป็นเสียงแปลกๆที่ลลิตาไม่อยากได้ยินอีกในชีวิต เรารู้ว่าเด็กอยู่กับเธอนาทีเป็นของเราส่งเขากลับมาก่อนที่มันจะสายเกินไป ลลิตากำโทรศัพท์แน่นหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและโกรธเธอรู้ว่าไม่มีทางยอมให้ใครพรากเด็กๆไปจากเธอได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงร้องในใจเธอ ได้แตกสลายแล้วเช้าวันถัดมาความสงบในบ้านของลลิตาหายไปโดยสิ้นเชิงเด็กๆนั่งเงียบงันรอบโต๊ะอาหารสายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวแม้ลลิตาจะพยายามยิ้มให้เหมือนทุกวันแต่ดวงตาของเธอบ่งบอกถึงความวิตกกังวลที่ไม่อาจปกปิดได้เธอเดินออกไปที่สวนหลังบ้านลมหายใจหนาวเย็นของยามเช้าตัดกับแสงแดดอ่อนๆเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพยายามโทรหาหมายเลขลับที่เธอเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแต่ปลายสายกลับเงียบสนิทความรู้สึกหนาวเย็นไม่ได้มาจากอากาศแต่เป็นเงาในใจที่เธอไม่สามารถสลัดออกไปได้เงาของอดีตที่ตามหลอกหลอนเธอ เอามาตลอดในขณะที่เธอกำลังครุ่นคิดเสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังขึ้นลลิตาสะดุ้งเฮือกรีบเดินไปเปิดประตูด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะหน้าประตูคือชายในชุดสูทสีดำแปลกตาดวงตาเย็นชาแฝงไปด้วยความรู้มากกว่าที่เขาแสดงออกคุณลลิตาใช่ไหมครับน้ำเสียงของเขาเรียบเฉยผมคือเจ้าหน้าที่จากกรมสวัสดิการเด็กเราได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายตัวไปจากที่นี่ลลิตาพยายามควบคุมสีหน้าเธอไม่เคยแจ้งความแล้วใครกันที่แจ้งเรื่องนี้ ค่ะใช่เด็กชายชื่อนาที หายตัวไปเมื่อคืนฉันกำลังตามหาอยู่เธอตอบอย่างระมัดระวังชายคนนั้นพยัก ก่อนหน้าเล็กน้อยดวงตาเย็นชาของเขาสำรวจภายในบ้านราวกับกำลังนับจำนวนเด็กในหัวอย่างเงียบๆขออนุญาตตรวจสอบพื้นที่หน่อยนะครับเป็นมาตรการปกติลลิตากัดริมฝีปากแน่นเธอรู้สึกไม่ไว้วางใจแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เธอเปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้านเด็กๆต่างมองเขาด้วยความหวาดระแวงเด็กบางคนหลบหลังลลิตาบางคนจ้องเขม็งด้วยสายตาที่ไม่ใช่แค่ความกลัวแต่คล้ายกับการปกป้องหลังจากเดินตรวจรอบบ้านชายคนนั้นยืนหยุดอยู่ตรงหน้าลลิตาอีกครั้งเด็กที่นี่เยอะจังนะครับคุณดูแลทั้งหมดนี้คนเดียวหรือใช่ฉันเป็นแม่ของพวกเขา คำตอบของเธอหนักแน่นแม้จะรู้ดีว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดชายคนนั้นยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะยื่นนามบัตรให้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดต่อผมได้ทุกเมื่อเมื่อเขาจากไปลลิตารู้สึกถึงลมเย็นที่ไม่ใช่ลมธรรมดาแต่มันคือกลิ่นของอันตรายที่ใกล้เข้ามาคืนนั้นลลิตาเปิดกล่องไม้เก่าอีกครั้งหยิบเอกสารสำคัญออกมาเธออ่านชื่อ และรหัสต่างๆบนกระดาษที่เต็มไปด้วยคำว่าโครงการ120เธอจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับสุดยอดขององค์กร ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้โครงการที่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการเลี้ยงเด็ก แต่มันคือการสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่เด็กทั้ง120คนไม่ใช่เพียงแค่เด็กธรรมดาพวกเขาเป็นผลลัพธ์ของการทดลองเกี่ยวกับจิตใจและพันธุกรรมของมนุษย์แต่ละคนมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันบางคนมีความฉลาดเกินวัยบางคนมีสัญชาตญาณแหลมคมเกินมนุษย์บางคนไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์อีกต่อไปและตอนนี้องค์กรนั้นกลับมาตามหาผลงานของพวกเขาขณะที่ลลิตากำลังจมอยู่ในความคิดเสียงเคาะหน้าต่างก็ดังขึ้น เธอสะดุ้งหันไปมองอย่างรวดเร็วนอทียืนอยู่ข้างนอกในความมืดลลิตารีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างแต่เธอหยุดชะงักเพราะสิ่งที่เห็น นอไม่ใช่นาทีคนเดิมเด็กชายที่เธอเลี้ยงดูมาตลอดกำลังจ้องมองเธอด้วยดวงตาสีแดงสว่างริมฝีปากเต็มไปด้วยเลือดที่แห้งกรังแม่ผมกลับมาแล้วเสียงของเขาแหบพร่าแตกต่างจากที่เธอจำได้หัวใจของลลิตาจมดิ่งสู่ความกลัวเธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอหลบหนีมาตลอด กำลังตามเธอทันแล้วลลิตายืนตัวแข็งอยู่หน้าหน้าต่างดวงตาของนาทีเรืองแสงสีแดงสะท้อนแสงจันทร์ในความมืดรอยยิ้มเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นบัดนี้กลายเป็นรอยยิ้มแฝงไปด้วยความเย็นชาและน่าขนลุกมือของลลิตาสั่นเธอเปิดหน้าต่างอย่างช้าๆหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมานอทีลูกเป็นอะไรไปเข้ามาข้างในก่อนเธอพูดเสียงสั่นพยายามปกปิดความหวาดกลัวในใจนาทีปีนข้ามหน้าต่างเข้ามาอย่างคล่องแคล่วเกินกว่าเด็กวัย10 ขวบจะทำได้ดวงตาสีแดงของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของลลิตาราวกับกำลังมองทะลุความคิดของเธอผมไม่เป๊ะ นออะไรหรอกครับแม่แต่ผมจำทุกอย่างได้แล้วนาทีพูดเสียงเรียบลลิตาหายใจติดขัดเธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอกลัวที่สุดกำลังเกิดขึ้นหน่วยความจำของเขาเริ่มกลับคืนมาก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อนาทีก้าวเข้ามาใกล้จับมือเธอแน่นพวกเขาตามหาผมและพวกเขารู้ว่าพวกเราทุกคนอยู่ที่นี่คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในจิตใจของลลิตาความพยายามตลอดหลายปีในการซ่อนตัวกำลังพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เธอรู้ดีว่าองค์กรนั้นไม่เคยล้มเลิกตามหาเด็กๆเหล่านี้ เราต้องหนีลลิตาพูดเสียงต่ำเธอรู้ดีว่าการเผชิญหน้าตรงๆไม่ใช่ทางเลือก พวกเขาไม่มีทางชนะได้เธอรวบรวมเด็กๆทั้ง119คนภายในไม่กี่นาทีเสียงกระซิบของเธอเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกลัวเด็กๆฟังแม่นะเราต้องออกจากที่นี่ตอนนี้ทุกคนจับมือกันไว้ห้ามแยกจากกันเด็ดขาดเด็กๆทำตามอย่างเงียบๆโดยไม่ตั้งคำถามราวกับสัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากบ้านเสียงระเบิดดังสนั่นที่ประตูหน้าแรงระเบิดทำให้บ้านสั่นสะเทือนเศษไม้ปลิวกระจายไปทั่วลลิตาหันกลับไปเห็นเงาของชายชุดดำหลายคนยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มควัน อย่าขยับหนึ่งในนั้นตะโกนดวงตาเย็นชา ของเขาจับจ้องมาที่ลลิตาและเด็กๆลลิตาไม่ลังเลเธอตะโกนสุดเสียงวิ่ง เด็กๆกระจายตัววิ่งออกไปในความมืดลลิตาตามหลังพวกเขาอย่างรวดเร็วเสียงปืนดังขึ้นตามหลังเธอรู้สึกถึงความเจ็บแปลบที่แขนแต่ยังคงวิ่งต่อไปโดยไม่หันกลับนาทีวิ่งเคียงข้างเธอดวงตาสีแดงของเขาเปล่งประกายขึ้นอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความโกรธเขาหยุดวิ่งหันกลับไปเผชิญหน้ากับชายชุดดำที่กำลังไล่ตามนอที อย่าลลิตาตะโกนแต่สายไปแล้วนาทีชูมือขึ้นทันใดนั้นคลื่นพลังบางอย่างแผ่กระจายออกมาจากตัวเขาแรงสั่นสะเทือนทำให้ทุกอย่างรอบข้างหัก หยุดนิ่งชายชุดดำล้มลงกับพื้นราวกับถูกบีบอัดด้วยแรงที่มองไม่เห็นลลิตายืนมองภาพนั้นด้วยความตกใจเธอรู้มาตลอดว่าเด็กๆมีความสามารถพิเศษแต่ไม่เคยเห็นพลังของนาทีชัดเจนขนาดนี้มาก่อนเมื่อทุกอย่างสงบลงนาทีหันกลับมาหาเธอดวงตาของเขากลับเป็นสีปกติแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความสับสนผมจำได้แล้วว่าครับแม่พวกเขาไม่ใช่แค่คนที่ต้องการตามหาเราแต่พวกเขาคือคนที่สร้างเรา คำพูดนั้น ทำให้ลลิตาหยุดนิ่งความลับที่เธอพยายามปกปิดมาตลอดกำลังถูกเปิดเผยช้าๆเด็กๆทุกคน ไม่ใช่แค่เด็กที่เธอเลี้ยงดูแต่พวกเขาคือผลงาน ที่เธอเคยเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขึ้นมาเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่แม่แต่เคยเป็นนักวิจัยที่ช่วยออกแบบชีวิตของพวกเขาก่อนที่จะตัดสินใจขโมยเด็กๆเหล่านี้ออกมาเพื่อหนีจากฝันร้ายที่เธอช่วยสร้างแต่ตอนนี้ ฝันร้ายนั้นกลับมาแล้วลลิตานั่งนิ่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆกลางป่าเด็กๆ119คนหลบซ่อนกระจายอยู่รอบๆใบหน้าของพวกเขาสะท้อนแสงไปเป็นแวดวาดที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและหวาดกลัวนาทีนั่งเงียบข้างเธอดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติแต่แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบลลิตาหันมองใบหน้าเล็กๆเหล่านั้นเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งบุคลิกท่าทางและบางคนมีลักษณะพิเศษ ที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้เช่นดวงตาที่เปลี่ยนสีผิวหนังที่เรืองแสงเล็กน้อยหรือแม้แต่ความสามารถในการได้ยินเสียงที่อยู่ไกลเกินความ เป็นไปได้เธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเล่าความจริงแม้จะพยายามปกปิดมาตลอดหลายปีแต่ตอนนี้ความลับเหล่านั้นไม่อาจหลบหนีได้อีกต่อไปแม่จะเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังเสียงของลลิตานุ่มแต่หนักแน่นเด็กๆทุกคนเงียบลงทันทีตั้งใจฟังพวกหนูไม่ได้เกิดมาเหมือนเด็กทั่วไปแม่เคยเป็นนักวิจัยในโครงการลับที่เรียกว่าโครงการ120พวกเขาต้องการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเด็กที่มีศักยภาพเหนือธรรมชาติเพื่อใช้งานในสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเด็กๆเงียบฟังบางคนขมวดคิ้วบางคนหันไปมองเพื่อนรอบข้างนาทีมองตรงไปที่เธอด้วย แววตาที่ลึกซึ้งแม่รู้สึกผิดตั้งแต่วันแรกที่เห็นพวกหนูถูกสร้างขึ้นมาในห้องทดลองพวกหนูไม่ใช่แค่การทดลองแต่เป็นชีวิตเป็นหัวใจเป็นจิตวิญญาณที่มีค่าแม่จึงตัดสินใจขโมยพวกหนูออกมาจากที่นั่นเพื่อให้พวกหนูได้มีชีวิตจริงๆนาทีถามเบาๆแล้วพวกเขาจะหยุดตามหาเราไหมครับลลิตาหายใจลึกไม่พวกเขาไม่มีวันหยุดพวกเขาจะตามเราจนกว่าจะได้พวกหนูกลับไปเพราะสำหรับพวกเขาพวกหนูคือทรัพย์สิน ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นห่างออกไปไม่ไกลเสียงฝีเท้ากระทบใบไม้แห้งดังเข้ามาใกล้ทุกทีลลิตารีบลุกขึ้นยืน ตะโกนสั่งเสียงดังแยกกันหนีไปตามแผนทุกคนรู้ว่าต้องไปที่ไหนเด็กๆวิ่งกระจายตัวออกไปอย่างเป็นระเบียบตามเส้นทางที่พวกเขาซ้อมกันมาหลายครั้งลลิตาจับมือทีแน่นแล้ววิ่งเข้าไปในป่าทึบเสียงฝีเท้าไล่ตามมาอย่างรวดเร็วชายชุดดำที่เต็มไปด้วยอาวุธไล่ล่าพวกเขาราวกับนักล่าลลิตารู้ว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาแต่เป็นผู้คุมกลุ่มคนที่ถูกฝึกมาโดยเฉพาะเพื่อจัดการกับเด็กๆอย่างพวกเธอหลังจากวิ่งจนสุดแรงลลิตาและนาทีหลบเข้าไปในโพรงหินเล็กๆหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบนาทีหันมามองแม่ของเขาแม่ ทำไมแม่ถึงยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อพวกเราลลิตาจับใบหน้าของนาทีเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ เพราะพวกหนูไม่ใช่แค่เด็กที่ถูกสร้างมาพวกหนูคือชีวิตคือหัวใจของแม่แม่อาจจะไม่ได้ให้กำเนิดพวกหนูแต่แม่รักพวกหนูเหมือนลูกจริงๆน้ำตาของนาทีไหลลงมาเงียบๆเขากอดลลิตาแน่นก่อนจะพูดเบาๆถ้าอย่างนั้นผมจะปกป้องครอบครัวของเราทันใดนั้นนาทีหลับตาดวงตาสีแดงกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่แสงเรืองมันคือพลังที่แผ่กระจายออกมาอย่างรุนแรงเสียงกรีดร้องของชายชุดดำดังขึ้นรอบๆพลังลึกลับ ฮับของนาทีทำให้ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่งต้นไม้สั่นไหวพื้นดินแตกร้าวเมื่อทุกอย่างสงบลงลลิตาเปิดตามองรอบตัวชายชุดดำทั้งหมดนอนแน่นิ่งพื้นดินรอบๆโพรงหินแตกเป็นรอยลึกราวกับมีบางอย่างยิ่งใหญ่ระเบิดออกมานาทีล้มลงในอ้อมแขนของเธอร่างกายอ่อนแรงแม่ ผมรู้สึกเหนื่อยจังลลิตาเขาแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดเธอรู้ว่าพลังของนาทีไม่ใช่แค่ความสามารถธรรมดาแต่มันกำลังเผาผลาญชีวิตของเขาเองและนี่คือเงื่อนไขของการมีชีวิตพลังพิเศษของเด็กๆทุกคนไม่ใช่ของขวัญแต่คือคำสาปที่แลกมาด้วยบางสิ่ง ที่มีค่าเกินกว่าจะอธิบายได้เสียงฝนโปรยปลายกระทบใบไม้หนาแน่นอนในป่าลึกความมืดครอบคลุมทุกอย่างยกเว้นเพียงประกายแสงจางๆจากเปลวไฟเล็กๆที่ลลิตาก่อขึ้นอย่างระมัดระวังใบหน้าของเธอซีดเผือดร่างกายยนทีนอนนิ่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแรง มือของลลิตาลูบเส้นผมของนาทีเบาน้ำตาไหลรินอย่างเงียบงัน เธอไม่เคยคิดว่าพลังของเขาจะรุนแรงขนาดนี้และเธอรู้ว่าทุกครั้งที่เขาใช้มันจะทำให้เขาสูญเสียบางอย่างไปทีละน้อยไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิตความทรงจำหรือแม้แต่จิตวิญญาณแม่เสียงนาทีแผ่วเบาดวงตาของเขาค่อยๆเปิดขึ้นแม้จะอ่อนแรงแต่แววตายังค้างงอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคยแม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่ต้องห่วงลลิตาจับมือเขาแน่นพยายามซ่อนความเจ็บปวดในใจนาทีพยายามยิ้มแม้จะรู้สึกเหมือนถูกดูดพลังไปทีละน้อยผมจำอะไรได้มากขึ้นแล้วครับแม่เคยร้องไห้ ตอนที่พาผมออกมาจากที่นั่นลลิตาสะอึกรู้ว่าความทรงจำของเขากำลังหวนกลับมาอย่างช้าๆเธอไม่รู้ว่านั่นคือพรหรือคำสาปกันแน่ใช่แม่ร้องไห้เพราะแม่รู้ว่ากำลังขโมยบางอย่างที่สำคัญ แต่ไม่ใช่จากพวกเขาแม่ขโมยพวกหนูออกมาเพื่อตอบแทนชีวิตที่ควรจะได้รับน้ำตาของเธอไหลลงมาก่อนจะเช็ดออกอย่างรวดเร็วทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากความมืดเด็กๆที่กระจัดกระจายกันหนีเมื่อครั้งก่อนเริ่มทยอยกลับมารวมตัวกันทีละคนสภาพของแต่ละคนเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและความเหนื่อยล้าแต่แววตายังคงเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นแม่เรากลับมาแล้วเด็กคนหนึ่งพูดพร้อมกับจับมือเพื่อนข้างๆไว้แน่นลลิตามองดูเด็กๆที่เธอรักด้วยหัวใจที่แหลกสลายแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจพวกเขาไม่ใช่แค่เด็กที่ถูกสร้างขึ้น มาในห้องทดลองแต่คือครอบครัวที่เธอสร้างขึ้นด้วยหัวใจแต่ความเงียบสงบไม่ได้คงอยู่ได้นานเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นจากระยะไกลแสงไฟฉายส่องลงมาจากท้องฟ้าแสดงให้เห็นว่าผู้คุมไม่ยอมแพ้ในการตามล่าลลิตารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหนีได้ตลอดไป เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริงเด็กๆฟังแม่นะถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่หนีอีกต่อไป น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคงแม้หัวใจจะสั่นสะท้านก็ตามนาทีพยายามลุกขึ้นแม้จะอ่อนแรงแต่เขายังคงยืนยันที่จะยืนเคียงข้างเธอเราจะสู้ไปด้วยกันลลิตายิ้มแม้น้ำตาจะคลอเบ้าไม่ใช่แค่สู้แต่เราจะทวงชีวิตที่พวกเขาพยายามขโมยไปกลับคืนมาเด็กๆทุกคนพยักหน้าอย่างแน่วแน่พวกเขาอาจจะยังเด็กแต่ความเข้มแข็งในหัวใจของพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเสียงของเฮลิคอปเตอร์ดังใกล้เข้ามาลลิตายืนขึ้นเธอหันมองเด็กๆทุกคนเป็ด นอครั้งสุดท้ายก่อนจะพูดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงจำไว้ว่า เราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือของใครเราเกิดมาเพื่อมีชีวิตและเราจะเลือกเส้นทางของเราเองแสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ฉายสว่างลงมาท่ามกลางความมืดมิดของป่าลึกเสียงใบพัดดังกระหึ่มเหนือศีรษะลลิตายืนหยัดอยู่ข้างหน้าลูกๆทั้ง119คนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นแม่ที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวของเธอเสียงลั่นไกปืนดังขึ้นจากระยะไกลกระสุนเจาะผ่านอากาศด้วยความเร็วสูงลลิตาหันไปมองนาทีเพียงเสีย ยวินาทีก่อนจะกระโดดเข้าปกป้องเขอแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องตะลึงนอทีลุกขึ้นยืนเองได้ร่างกายของเขาเรืองแสงอ่อนดวงตาเปล่งประกายสีแดงเข้มพลังลึกลับแผ่กระจายออกมารอบตัวก่อให้เกิดคลื่นแรงดันที่ผลักทุกอย่างออกไปกระสุนทั้งหมดหยุดกลางอากาศราวกับถูกควบคุมด้วยมือที่มองไม่เห็นก่อนจะร่วงลงสู่พื้นอย่างไร้เรี่ยวแรงแม่ผมจำทุกอย่างได้แล้วนาทีพูดเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นลลิตาหันมามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและกังวลลูกจำอะไรได้ นาทีหายใจลึกดวงตาของเขาสั่นระริกไปดอ วยอความรู้สึกปะปนกันผมจำได้ว่าผมไม่ใช่แค่หนึ่งในการทดลองแต่ผมคือศูนย์กลางของโครงการ120เด็กทุกคนที่นี่เชื่อมโยงกับผมพวกเขาถูกสร้างขึ้นจากเซลล์ของผมทุกชีวิตที่นี่เกี่ยวพันกับผมทั้งงอสิ้นคำพูดของนาทีทำให้ทุกคนเงียบกริบความจริงที่เขาเปิดเผยออกมาหนักหนายิ่งกว่าความกลัวใดๆหมายความว่ายังไง เด็กคนหนึ่งถามเสียงเบาหมายความว่าถ้าผมหายไปพวกเราทุกคนก็จะหายไปด้วย นาทีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดลลิตารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาแต่เธอไม่สามารถยอมแพ้ได้เธอจับมือของนาทีแน่น เราไม่ยอมแพ้หรอกลูกเราจะหาทางแก้ไขมันได้เราจะไม่ปล่อยให้พวกเขากำหนดชะตากรรมของเรา ทันใดนั้นผู้คุมในชุดเกราะสีดำกลุ่มใหญ่บุกเข้ามาล้อมรอบเสียงสั่งการดังก้องไปทั่วพื้นที่ส่งเด็กคนนั้นมาซะแล้วพวกแกจะได้มีชีวิตรอด ลลิตาหันไปมองเด็กๆทุกคนเธอรู้ดีว่าการยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกเด็กๆแต่ละคนก้าวออกมายืนข้างเธอแม้จะรู้ว่าต้องเผชิญกับความตายแต่ไม่มีใครถอยหลัง เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตไม่ใช่เครื่องมือของพวกแกลลิตาตะโกนตอบกลับสงครามเล็กๆระหว่างความกล้าหาญและความโลภเริ่มต้นขึ้นพลังพิเศษของเด็กๆถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่เด็กบางคนสามารถควบคุมไฟได้บางคนมีพลังจิตที่แข็งแกร่งบางคนสามารถเคลื่อนหนอที่ได้รวดเร็วเกินกว่าตามองเห็นแต่ถึงอย่างนั้นความเหน็ดเหนื่อยและข้อจำกัดของร่างกายก็ค่อยๆปรากฏขึ้นพลังของ วกเขาไม่ใช่สิ่งที่ไร้ขีดจำกัดทุกครั้งที่ใช้มันจะดึงพลังชีวิตไปทีละน้อยนาทีเห็นเพื่อนๆของเขาล้มลงทีละคนหัวใจของเขาแตกสลายพอแล้ว นาทีตะโกนออกมาเสียงของเขาดังก้องจนทุกอย่างเงียบสงัดเขาก้าวออกมายืนอยู่ตรงกลางสนามรบหยุดนิ่งดวงตาของเขาเปล่งประกายอย่างรุนแรงถ้าพวกแกต้องการฉันก็เอาฉันไปแต่ปล่อยคนอื่นไปซะลลิตารีบคว้าแขนของเขาไม่แม่ไม่ยอมเสียยอลูกไป นาทีหันมามองเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแม่แม่ให้ชีวิตกับพวกเราแม่สู้เพื่อพวกเราเสมอถึงเวลาที่ผมจะสู้เพื่อตอบแทนบ้างคำพูดของเขา ทำให้ลลิตาเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเธอรู้ว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้นาทีก้าวไปข้างหน้ายกมือขึ้นเหนือศีรษะพลังมหาศาลแผ่กระจายออกมาแสงสว่างจ้าแผ่ปกคลุมทุกอย่าง ถ้านี่คือการต้องสูญเสียผมขอเป็นคนสุดท้ายที่หายไปเสียงระเบิดดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่างที่แผดเผาทุกสิ่งเมื่อทุกอย่างสงบลงลลิตาลืมตาขึ้นอีกครั้งรอบตัวเงียบสนิทไม่มีเสียงใดๆนาทีหายไปเด็กๆทุกคนยังคงอยู่ร่างกายของพวกเขาไม่เป็นอะไรพวกเขายังคงหายใจอยู่น้ำตาของลลิตาไหลไม่หยุดเธอรู้ว่าทีได้ทำสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืนได้แต่เขาก็ได้มอบชีวิตให้ กับทุกคนอย่างแท้จริงเวลาผ่านไปหลายปีหลังจากวันที่นาทีเสียสละตัวเอง เพื่อปกป้องครอบครัวลลิตายังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งแม้หัวใจของเธอจะเต็มไปด้วยความคิดถึงแต่เธอก็ไม่เคยปล่อยให้ความเศร้าครอบงำทุกครั้งที่เธอมองดูเด็กๆเล่นหัวเราะหรือแม้แต่เงียบสงบเธอเห็นเศษเสี้ยวของนาทีในนั้นในรอยยิ้มความกล้าหาญและหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักวันหนึ่งขณะที่ลลิตาเดินผ่านต้นไม้เก่าแก่ที่ทีเคยชอบ นั่งใต้ร่มเงาเธอพบดอกไม้เล็กๆสีฟ้าเรืองแสงบานอยู่ท่ามกลางหญ้าแห้งใบไม้สั่นไหว ว่าด้วยลมอ่อนๆและเธอรู้สึกได้ถึงสัมผัสอ่อนโยนเหมือนมือของเขาเธอยิ้ม ทั้งน้ำตากระซิบแผ่วเบาแม่คิดถึงลูกเสมือนทีและแม่จะรักลูกตลอดไปแสงแดดอบอุ่นสาดส่องลงมาเหนือศีรษะของเธอราวกับคำตอบบอลลิตารู้ว่าความรักและการเสียสละของนาทีไม่เคยหายไปมันยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคนและนั่นคือจุดจบของเรื่องราวไม่ใช่การจากลาแต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากความรักและความหวังที่ไม่มีวันจางหาย นิวอตแมล